นายกย้ำชัดๆยังไม่ปรับครม.แต่ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะไม่ปรับพลตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันขณะนี้ยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีแต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะไม่มีการปรับส่วนความเปลี่ยนแปลงของฝ่ายการเมืองเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารในแต่ละพรรคซึ่งการคัดเลือกตัวแทนพรรคมาเป็นรัฐมนตรีจะนำมาเกี่ยวข้องกันไม่ได้พร้อมกับย้ำว่าเคารพในสัดส่วนของพรรคแต่บางส่วนตนเองก็จำเป็นต้องบริหารเองอย่านำเรื่องนี้มากดดันกันหากวันนี้นำทุกอย่างที่แต่ละคนเสนอเข้ามาก็มีสัดส่วนรัฐมนตรีเกินกว่าจำนวนแล้วนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องการเมืองไม่ได้ทำให้เสียสมาธิในการทำงานเพราะได้รับกำลังใจจากประชาชนอีกทั้งนักการเมืองหลายคนก็ดีกับตนเองและให้ความร่วมมือในการทำงานเพราะทุกอย่างต่างคนก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกันส่วนที่พรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประวิตรมีกำลังใจดีอยู่แล้วแม้ว่าจะไม่เคยพูดว่าอยากเป็นหัวหน้าพรรคแต่หากมีความจำเป็นต้องทำหน้าที่นี้ก็จะทำอย่างดีที่สุดและที่มีข่าวว่าพลเอกประวิตรจะเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคแค่6เดือนเพื่อแก้ปัญหาการแบ่งกลุ่มพรรคพลังประชารัฐนั้นพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเป็นเรื่องในพรรคที่ต้องแก้ปัญหาและเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคที่ต้องทำเพื่อไม่ให้มีการแบ่งกลุ่มแบ่งพวกเพื่ออำนาจต่อรองเพราะใครจะเป็นตำแหน่งไหนก็ต้องเป็นเรื่องที่พรรคเสนอมาพลเอกประยุทธ์ย้ำว่าไม่มีใครสามารถต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีได้พร้อมยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีความคิดที่จะเข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใดเมื่อสื่อมวลชนขอให้นายกรัฐมนตรีถอดหน้ากากผ้าและพูดยืนยันให้ชัดเจนว่ายังไม่ปรับครม.เพื่อยุติกระแสข่าวนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพูดไปแล้วหูตึงหรือไงนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงรูปแบบการทำงานในวิถีใหม่ของรัฐบาลว่าการเปิดให้ทุกคนมีส่วนร่วมแบบรวมไทยสร้างชาตินั้นไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะ New Normal ก็คือสุขภาพสาธารณสุขและความสุขของประชาชนส่วนแนวคิดรวมไทยสร้างชาติคือทุกคนต้องทำงานร่วมกันผ่านการมีส่วนร่วมเพราะประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองกับรัฐบาลอยู่แล้วผ่านการเลือกตั้งให้สสเข้ามาเป็นตัวแทนและมาเป็นรัฐบาลขณะที่ขั้นตอนแผนงานต่างๆก็ถูกเสนอมาจากระดับพื้นที่แต่หากจะมีคนทำให้เกิดปัญหาก็ถือเป็นเรื่องของบุคคล